มากันที่มา หน้า สวย วันนี้จะช่วย สงเคราะห์
ไม่นะ พี่มังกยอ
สิ่งที่ทำมา นั้นมันไม่เหมาะ
ขอร้อง อย่านะฉันขอร้องพี่มังกยอ อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้ว
วันนี้ มีเคราะห์แน่แล้ว ฉลอยว่าคงอยากมีผัว กันเสียจนตัวไม่สั่น
ไม่จริงไม่
อันนี้อยู่ไหน ฮะ
ปล่อยฉันด้วย ฉันไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้เลย
เพิ่งทำเป็นแสงทำเป็นสาร วันนี้ต้องการน้องแก้ว
ปล่อย
เรียกของฉันมา อยากได้เป็นผัวมากใช่ไหม ฮะ
เฮ้ยไอ้บางกะยอทำอย่างนั้นไอ้บ้าเฮ้ยลูกมันจะครูนะ
ไป อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ได้ตั้งใจที่พูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ที่นี้บางกะยอ
ถอดเสื้อกู
เฮ้ย จะบ้าเหรือนี่ลูกกันจะครูเขานะ กูไม่เห็นด้วยกับการกระทำเยี่ยงนี้ ถ้ามึงจะทำอย่างนี้เดี๋ยวกูไปเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปก่อน
มึงถ่ายเลย มึงถ่ายเลยเอาโทรศัพท์มา กูชอบที่สุดเวลามีเพศสัมพันธ์ แล้วมีการบันทึกไว้
พี่มังกยอ ฉันขอร้องแล้วนะ ปล่อยฉันไปเถอะนะพี่นะ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยเกษยากลับมาให้ได้ นะพี่ เดี๋ยวฉันจะช่วยเกษยามาให้ได้
น้องมันจะโชคดี ถ้าหากรักพี่นพรัตน์ จะพา ไปสร้าง บ้านต่างจังหวัด ให้ใหญ่กว่าวัด ส่วนแก้ว
เพื่อจะเป็นรายละเอียดนะ
ถ้าน้องได้พี่ นั้นไปเป็นผัว เจ้าไม่ ต้องกลัว คนแซว
ช่วยด้วยพี่มังกยอ